สวยตาม YouTube ตรงปกเลยครับ ประทับใจ รถสวยครับ
ดูจากช่องทาง YouTube ครับ รายละเอียดครบถ้วนครับ แล้วก็มาดูรถจริง แล้วก็รถสวยตรงปกครับ ไว้ใจได้ครับ
ใครหา 6 สปีดเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 2002 เนี่ยต้อง Ford Ranger เท่านั้นนะ โอเคเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับแมกนัมตัดแต่งรถโปรรถบ้านนะครับรถมือ2คุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับผมวันนี้ผมมีรถกระบะเข้ามาใหม่1คันครับเป็น Ford Ranger Hi-Rider 2.2 XLS นะครับเป็นตัว Open Cab ยกสูงนะครับปี 2016 นะครับใครหากระบะเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับที่เป็นแคปยกสูงนะครับนี่ต้องคันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าคันนี้มีอะไรที่มันโดดเด่นออปชั่นเป็นยังไงแล้วสภาพโดยรวมเป็นยังไงนะครับชมพร้อมๆกันได้เลยครับผมมาเลย Ford Ranger XLS คันนี้นะครับ กระจังหน้าคันนี้นะครับลูกค้าเก่าได้ทำการเปลี่ยนมานะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะครับโลโก้ Ford ชัดเจนนะครับ XLS นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับคันนี้ โคมไฟหน้าทั้งสองโคมอยู่ในสภาพดีมากครับไม่มีแตกลายงานะครับ เป็นโคมเดิมจากโรงงานนะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมไฟจะไม่เหมือนตัวเจ้า XLT นะครับตัวนี้ ด้านข้างครับคันนี้เป็นตัวยกสูงเนาะคันนี้ก็มีการตกแต่งด้วยโป่งข้างสีดำด้านนะครับผมติดมาให้นะครับคันนี้ล้อแม็กคันนี้ครับเป็นล้อแม็กแต่งเนาะนะครับสเปคยาง265 70R 16นะครับยางเป็นยางฮันกุกนะครับยางสภาพดีมากๆนะครับดูจากสะพานยางต่างๆอยู่สภาพดีมากนะครับ นี่ครับผม สภาพของซุ้มล้อต่างๆอยู่สภาพดีนะครับแชสซีไม่มีตัดต่อนะครับอยู่สภาพดีมาก ไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้างนี้นะครับ เป็นเครื่อง2002 6 สปีดเกียร์ธรรมดานะกระจกข้างจะเป็นสีดำด้านนะครับตัวยกสูงเขาก็จะมีบันไดข้างด้วยนะครับเป็นบันไดเดิมจากโรงงาน นี่ครับด้านข้างประตู เปิดออกมา เป็นพลาสติกนะครับมันก็จะตัดด้วยผ้าก็เป็นหนังนะครับนี่กระจกไฟฟ้านะ มีริ้วรอยนิดหน่อยครับผม มือจับอยู่สภาพดีนะครับนี่ประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับเป็นประตูเดิมนะครับรถไม่เคยมีการถอดประตูนะครับผม โครงสร้างเดิมๆนะครับ ทีนี้ก็มาดูเม็ดกลมเรียงสวยครับเดิมๆเลยนะครับคันนี้ไม่มีการทำขึ้นมาใหม่นะ เบาะข้างในตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้มีการทำขึ้นมาใหม่หรือว่าเป็นหุ้มใหม่นะฮะนี่ครับอยู่สภาพดีมากเป็นเบาะปรับมือนะครับผม ตัวนี้ XLS ยกสูงจะเป็น Open Cab นะครับเป็นแคปเปิดได้นี่เปิดตรงนี้ได้เลย นี่ครับ พอแคปเปิดแล้วปุ๊บก็ง่ายดูต่อ มันก็เป็นชิ้นเดียวกันหมดนะครับนี่ง่ายไปดูได้เลย นะฮะอยู่สภาพดีมาก ให้ดูเบาะด้านในก่อนนะครับ เป็นเบาะเดิมของเขานะครับเบาะแคปเนาะเบาะแคปเบาะเดิมของเขา ก็มาดูนี้แคปไม่เคยโดนชนมาหรือมีการถอดไปทำนะครับ สวยงามครับผมอยู่สภาพดีมาก โอเค มาดูนะครับด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะมี โป่งข้างที่ติดเป็นชุดแต่งออกมาเหมือนกันนะครับเป็นสีดำด้านไปกัน มาด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับสเปคเดียวกันนะครับเป็นยางฮันกุกเหมือนกันนะครับผม สภาพยางอยู่ในสภาพดีมากนะครับแล้วก็ดูตามแชสซีเดิมนะครับไม่ได้มีการตัดผุตัดต่อตัวถังนะครับ นี่ครับเดิมๆสวยๆเลยด้านหลังครับ จะมีตัวครอบไฟท้ายนะครับของเจ้า Ford Ranger อันนี้ลูกค้าเก่าก็ได้ทำการติดเข้ามาเพิ่มใหม่นะครับ มีกันชนหลังครับแต่ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้ มีโลโก้ Ford ของเขา มือจับประตูเปิดมา liner ต่างๆอยู่สภาพดีนะครับคันนี้ผมสันนิษฐานนะไม่ได้มีการทุกของหนักๆมาเลยนะครับดูจาก liner เป็น liner เดิมเนาะไม่แตกแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะ โครงสร้างของฝาท้ายนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายมานะ เม็ดยังอยู่ครบทุกเม็ดนะครับผมอันนี้ฝั่งซ้ายนะก็ไปดูฝั่งขวา ฝั่งขวาก็เดิมเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งเป็นฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับไม่ได้มีการถอดไปทำหรือว่ามีการชนเข้ามานะครับ เนี่ยเรามาดูตรงนี้ได้เดิมๆไหมครับไม่ได้มีการ เปลี่ยนหรือชนเข้ามาแน่นอนอันนี้การันตีสภาพได้ 100% นะครับผม รถสวย มาดูครับด้านขวาเหมือนกันครับโคมไฟเดิมโรงงานแล้วก็ใส่ตัวครอบไฟท้ายเหมือนกันยางหลังฝั่งขวานะครับสเปคเดียวกันนะครับเป็นยางฮันกุกเหมือนกันอยู่สภาพดีนะครับยางพอมันเป็นยาง AT เนาะอายุงานก็จะใช้งานได้ยาวขึ้นนะครับ AT ก็คือยาง All Terrain นะครับยางสามารถวิ่งได้ทุกพื้นผิวนะฮะ แชสซีครับแชสซีเดิมนะครับไล่ไปได้เลย เดิมๆเลยฮะคันนี้ แคปฝั่งขวานะครับแคปหลังฝั่งขวาเดิมนะครับรถไม่ได้มีการถอดแคปไปทำนะนี่แล้วก็ เพจของเขานะครับของ Ford Ranger เนาะยังอยู่ครบนะครับ ไม่ได้มีการทำขึ้นมาใหม่นะ มันทิ้งกันมาดู ง่ายไปเลยครับผม Ford Ranger ครับ คันนี้นะ เม็ดกลมเรียงสวยครับฝั่งขวาเนี่ยยาวๆเลยครับรถไม่มีโดนมาแน่นอนนะฮะ ภายในก็เบาะผ้าเหมือนกันนะครับเป็นเบาะผ้าเดิมๆ โอเค ประตูฝั่งคนขับนะครับนี่ก็เป็นพลาสติกนะ เป็นหนังแล้วเป็นผ้า กระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ฝั่งคนนั่งเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดาเนาะ แล้วก็นี่ดูฝั่งนี้แก้มขวาเดิมๆเลยครับผมคันนี้นะครับรถไม่เคยมีการถอดประตูทำใหม่นะ นะครับสวยๆงามๆเลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูครับห้องเครื่องว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับไปเลย เปิดมาถึงปุ๊บนะครับ Ford Ranger คันนี้นะครับมาดูโครงสร้างกันสักหน่อย ฝากระโปรงเดิมนะครับไม่เคยมีการถอดนะ นี่ครับเดิมๆเลยนี่นะครับด้านในเดิมหมดเลยนะครับผม รถไม่มีการโดนมาแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากระโปรงเขานะครับเป็นฝากระโปรง Ford นี่เห็นไหมฮะ โลโก้ Ford ยังอยู่ครบนะ แล้วก็สติกเกอร์ของเขาเนาะนี่ยังมีอยู่ เนี่ยเดิมนะครับ เดิมๆเลยแล้วก็ซอกในก็คือเดิมหมด แก้มขวา เดิมนะครับ รถสวยครับคันนี้ แล้วคานหน้าก็เดิมนะครับคานหน้าไม่เคยมีการถอดมานะครับหม้อน้ำเดิมนะครับผมทีนี้มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับห้องเครื่องจะมีท่อสแตนเลสนะครับเปลี่ยนมาเพื่อให้มันระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ทนทานมากขึ้นนะครับ ไม่ได้มีผลต่อเรื่องของการใช้งานใดๆนะครับ เครื่องยนต์เดิมของเขานะเครื่อง 2,200 ซีซี นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 6 speed นะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมครับเนี่ยสติกเกอร์ของเครื่องยนต์สติกเกอร์หน้าเครื่องยังอยู่ครบนะครับสายพานอยู่ในสภาพดีนะครับกรองอากาศเดิมนะครับน้ำยาหม้อน้ำเดิม coolant เดิมนะครับ ทีนี้ก็จะมีกระปุกน้ำมันเบรกอยู่สภาพดีนะครับเดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องสักหน่อย ชึบโอเค น้ำมันเครื่องยังได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับดูจาก YouTube ของโปรรถบ้านนะครับเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรี1รอบนะครับ สำหรับลูกค้าที่ดูจากช่องทาง YouTube ประมาณนะ ใครดูจาก YouTube มานะครับแจ้งเลยครับว่าดูจาก YouTube มานะครับเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับผม ห้องเครื่องทั้งหมดอยู่สภาพดีหมดเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบเครื่องยนต์เดิมไม่ได้มีการ modify ตกแต่งมานะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูข้างในนะครับว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับผม คันนี้เป็นกุญแจไขนะมีดอกเดียวนะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed เนาะคันนี้ เลขไมล์แค่ 98,000 นะครับผมถือว่าไม่เยอะครับรถปี 2016 ไมล์ 98,000 นะ โอเค คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยนี่ แอร์แบ็กคู่หน้านะ แอร์แบ็กฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับตรงพวงมาลัยนะครับคอนโซลเป็นพลาสติกนะครับผมตรงนี้จะขรุขระนิดนึงนะเป็นตามดีไซน์ของเขานะครับผม ก็จะมีวิทยุเนาะอันนี้ก็ เป็นวิทยุเดิมของ Ford เขานะครับ ต่อ FM AM ได้นะครับ รู้สึกจะต่อบลูทูธได้ด้วยนะรู้สึกนะใช่ไหมใช่สิใช่ โอเคใช้งานได้ปกติ นะครับสามารถต่อ USB ได้บลูทูธได้ต่อกับ in ก็คือเป็น AUX ได้นะครับผม แอร์นะครับแอร์จะมีให้ปรับ3จุดนะครับปรับอุณหภูมิปรับความแรงแล้วก็ปรับโหมดว่าจะออกทางไหนนะฮะออกทางด้านบนออกทางด้านล่างนะครับ โอเคพวงมาลัยจะไม่มี multifunction นะครับจะไม่มี multifunction เพราะมันเป็น XLS เนาะมันจะเหมือน XLT กระจกปรับไฟฟ้าครับแต่ไม่สามารถพับเก็บเข้ามาได้นะครับคันนี้ เป็น6 speed เนาะ6 speed เกียร์ธรรมดานะครับใครหา6 speed เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 2002 น่ะต้อง Ford Ranger เท่านั้นนะโอเคเลยนะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีครับ ใครที่หารถ cab ที่เป็นเกียร์ธรรมดายกสูงนะครับราคาไม่แพงมากนะเพราะว่า Ford มันเป็นแบรนด์รองเนาะไม่เหมือนพวก Toyota Isuzu นะครับ ราคาอันเขาจะค่อนข้างสูงนะฮะแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าราคาถูกมากนะครับแล้วก็ได้รถไมล์น้อยด้วยนะฮะราคาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมเจ้า Ford Ranger นะครับคันนี้นะครับเป็นตัว Hi-Rider นะครับ 2.2 XLS เกียร์ธรรมดา Open Cab ปี 2016 นะครับเพื่อนๆได้ดูรอบคันแล้วก็ดูภายในเนาะครับ เป็นยังไงบ้างครับสวยไหมฮะ ไมล์น้อยนะครับไมล์น้อยแล้วก็สภาพผมเรียกว่าสภาพนางฟ้าเลยนะฮะคันนี้เดิมๆเลยใครชอบรถบ้านเดิมๆคันนี้ไม่ควรพลาดครับผมหากสนใจทำยังไงครับถ้าเพื่อนๆซื้อสดนะครับ คันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกมารับรถเองผมมีรถสไลด์ส่งถึงบ้านท่านเลยนะครับหากสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับโอนมัดจำจองเข้ามาครับผมมีเจ้าที่ไฟแนนซ์ ติดต่อไปเซ็นเอกสารถึงบ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกมารับรถใช่ไหมครับผมก็มีบริการส่งรถถึงบ้านท่านเหมือนกันนะครับผม ซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะครับหากเพื่อนๆสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปผมได้นะครับอยากจะดูรายละเอียดส่วนไหนเครื่องยนต์ อะไรต่างๆสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปผมได้นะครับผมหรือจะโทรเข้ามานะครับผมจะมีเบอร์ไว้ให้หรือ add ไลน์สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของทางโปรรถบ้านให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับผมเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านเรานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแม็กนัมก็เจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะมีรถสวยๆเข้าใหม่อีกหลายคันเลยฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ